สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะคำสาปแห่งรักนะคะ โดยวีนัทสตาร์ก็มาถึงตอนที่หกแล้วนะคะ เป็นตอนที่ความลับของสายเลือดได้เปิดเผยนะคะ ติดตามชมได้เลยจ้า
ตอนที่ หก ความลับในสายเลือดจากนิยายเรื่อง คำสาปแห่งรัก เจ้าชายปีศาจกับเจ้าหญิงเลือดวิเศษ โดยวีนัทสตาร์ตอนที่ หก ความลับในสายเลือดสายลมยามเย็นพัดผ่านป่าคริสตัลเบื้องนอกหุบเขาแก้ว เสียงกระซิบจากธรรมชาติดังราวกับบทกวีโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน นะลานเวทโบราณที่ถูกซ่อนไว้ใต้ต้นไม้แก้วสูงตระหง่าน เจ้าหญิงไลอานาก้าวเข้าสู่เส้นทางที่แม้ราชาฮาเซียนยังห้ามไม่ให้ใครเหยียบย่างเธอถือสร้อยหยดเลือดสีทับทิมซึ่งค้นพบจากหอจดหมายเหตุของราชวงศ์เมื่อวางมันลงบนแผ่นหินกลางลานเวท พลังงานโบราณก็เริ่มแผ่กระจายเสียงสะท้อนจากอดีตดังก้อง เมื่อเลือดแห่งแสงรวมกับเงา วิญญาณจะเกิดใหม่เพื่อยุติหรือจุดชนวนสงครามภาพในแสงเวทเผยให้เห็นภาพของเทพธิดาอิลลูเรียในอ้อมแขนของเอสราทอสเจ้าแห่งปีศาจและการถือกำเนิดของเด็กน้อยดวงตาเทาเงินแต่นั่นไม่ใช่แค่ภาพของเจ้าชายฟิเรนเท่านั้นยังมีอีกภาพที่ทำให้ไลอานานิ่งงันเด็กหญิงผมเงินในอ้อมแขนของอิลลูเรียก่อนจากลาเป็นไปไม่ได้ข้าก็เป็นลูกของนางเสียงจากเวทเก่าแก่กล่าวต่ออย่างชัดเจน เจ้าคือสายเลือดที่ถูกแบ่งครึ่งแฝดจากพลังตรงข้ามหนึ่งเพื่อแบกรับคำสาปหนึ่งเพื่อปลดปล่อยมันไลอานาดรุดลงร่างกายสั่นสะท้านข้าเป็นน้องสาวฝาแฝดของฟิเรน เราสองคนคือคำทำนายขณะเดียวกันเจ้าชายฟิเรนเดินทางมาถึงเขตห้ามของหุบเขาแก้วและในจังหวะเดียวกันเขารู้สึกถึงแรงสั่นของสายเลือดเขาทรุดลงกับพื้นมือกุมหน้าอกเสียงกระซิบจากในตัวเขาดังขึ้นอีกครั้ง นางกำลังเปิดความจริงและเจ้ากำลังจะเปลี่ยนร่างของเขาเริ่มเปล่งแสงสีแดงผสานเงินครึ่งเทพครึ่งปีศาจกำลังเริ่มหลอมรวมพลังอย่างช้าๆเราถูกสร้างมาเพื่อเชื่อมโลก หรือแยกมันตลอดไปจุดเปลี่ยนสำคัญไลอานารู้ว่าตนคือแฝดของฟิเรนทั้งสองคือคำทำนายคู่ที่จะนำโลกสู่ความสมดุลหรือความพินาศ คำว่ารักระหว่างพวกเขาจะต้องเผชิญความจริงที่โหดร้าย